สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
เฮ้ยก็เห็นแล้วนี่ผมแสดงว่าเจอมาจากไหน เนี่ย
เครื่องนี้เป็น iPhone สิบเอ็ดนะคะ
แม่งเจอมาจากไหน
อันนี้ลูกค้าซ่อมสัญญาณกับ
ไม่รู้ อย่างเงี้ย
เปลี่ยนแบตนะคะ
เดี๋ยวรู้ว่าเจอมาจากไหน
อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ
อ๋อว่าแล้วทำไมก็เล่นไม่ได้เออมันบอกมันไม่เล่น แล้ว
เราเช็คสัมผัสนะคะ
เชีย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจัน ศูนย์ สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
หน้าตาแดงแดง อืมก็ชอบทำงานเหรอ ที่ไหนอะไรคู่
นี่นะคะ ทูโทนใช้งานได้นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟนะคะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ
จะสไลด์
ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดสอง นะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สัญญาณซิมขึ้นสองขีดนะคะ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสามขีด บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ
อืม
นี่นะคะ
โอ้ยเจ้าพี่ไปทำไมโอ้โห
ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
ตามจริงมันหลบอยู่หน้ารถตู้ก็ได้นะเมื่อกี้
นี่นะคะ
มันมีมุมไม่
ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงนะคะ ลดเสียงใช้งานได้ เพิ่มเสียงใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มสั่นด้านข้างนะคะ อันนี้ปุ่มสั่นทำงานนะคะ
เรื่องอะไร
อันนี้เช็คสแกนหน้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องใส่ของลูกค้า แล้วก็ต่อไป กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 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 ฮัลโหลเช็คเช็ค อันนี้กล้องหนึ่งคูณ อันนี้กล้อง ศูนย์จุดห้า คูณ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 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 ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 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 ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบัน เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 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 ฮัลโหลเช็คเช็ค อันนี้กล้องหนึ่งคูณ อันนี้กล้อง ศูนย์จุดห้า คูณ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลช อันนี้แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหม ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง
ไม่มาเดี๋ยวมามีอะไรมารับมันมาสิ
เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหม ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง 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 บันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ เช็คลำโพงบน เซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
อ๋อตอนนั้นใช่ไหม โอเคโอเค ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ตาย
ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ
เล็กซี เรียบร้อย
แล้วก็ลำโพงล่างนะคะ
กดสอง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กดสาม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กดสี่ สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน
เดี๋ยวกูต้องดู
กดห้า สายด่วนแผ่นดินไหวกดเก้า
นะคะ ต่อไปสุขภาพแบตในตัวเครื่องนะคะ
ตายเลย
เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่
ก็ใช่นะสิถ้าล่างตอนนี้มันเป็นตั้งแต่มัน
นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
เดียวนะมันก็ล่างเดียวอยู่ตลอด